ไหนใครจะไปฉีดตูดครับ ใครขึ้นรถแล้วเหรอ มาแย่มาแย่แย่มานู่นมา very good กันเร็ว อันเย่ very good เก่งมากเลยครับผม เก่งมากเลย หนูเก่งที่สุดเลยลูก อย่างขึ้นรถ ใครคนนี้จะทำไง
แม่ครับเร็วๆไปเที่ยวร้านหมอกัน
ฟุ๊บโอ้โหอ่ะฮึบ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 
โอ้ยโอ้ยมันติดพุงอะแม่โอ้ย
ลูก ขึ้นไปเลยลูก ไปฝั่งตรงนู้นสิจ๊ะ นั่งไหนที่ประจำที่ประจำ ขึ้นแล้วแล้วพร้อม ป้า เสร็จยังอันยังพร้อมแล้ว
ป้าไม่ต้องสวยมากแค่ไปซื้อหนมร้านหมอเอง ใกล้ๆ
เจอหมาข้างหน้า
ผมว่าผมเห็นอลินะแม่อยู่ไหนเนี่ยไหนเดินไปดูข้างหน้าสิ
ร้อยสิลูก
ไม่ใช่นี่นา อันนั้นมอไซค์ อุ้ยมันหายไปไหนเนี่ย ไปหาหมอดีกว่า
เก่งนะ อันอย่างมันเก่ง